ดูเจ้าสิ่งน่าอัศจรรย์นี่สิทวินซิกส์ ยัดทั้งคณะลงละครสัตว์ทั้งคณะเข้าไปได้เลยนะเนี่ย
เราจะเก็บคำนี้ไว้ไหม
<laughs> ก็อยากอยู่ คุณลุงแอตลาสจะต้องเอาคันนี้ไปไว้ที่โรงม้าส่วนเรานั่งรถไฟ
เอ้า
ก็ลูกชอบรถไฟนี่
หนูชอบแค่ตอนที่ได้นั่งกับพ่อ
วิกเตอร์กลับมาจากอิสแลนด์แล้วเหรอเนี่ยเจ้าโจนะค่ะ เฮ้ยแมวสาวพราวเสน่ห์
คุณรูบี้เพปเปอร์ตอนปีใหม่เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
คือว่าผมรู้ เรื่องเอฟฟี่นั่นก็ ค่อยคุยแล้วกันนะ <coughs> แอสลาส <laughs> ทีนี้ก็มาดูในส่วนของราคากันหน่อยดีกว่า คุณจะเสนอในราคา70ขึ้นไป ไม่สิ
เอ้าคุณนี่เอง
ผมว่า 80น่าจะเหมาะมากกว่า
จอ
ยิ่งกว่านั้นดูความงดงามนี่สิ
มอร์ดิคาย
เขาเป็นนักบัญชีของคาเฟ่ใช่ไหมะ
เป็นงานลงสีแบบ 2 โทนเลยนะครับ
ใช่
เกิดอะไรขึ้นกับคุณเหรอ
อย่านะนี่ไม่ใช่ธุระของเธอนะ
คุณบาดเจ็บเหรอแขนคุณ หักเหรอ หนูขอดูได้ไหม
เธอเข้ามาใกล้ฉันจนเกินไป
คุณพกปืนไว้ทำไมถ้างานคุณมีแค่บวกเลข
งานฉันต้องลบเลขด้วย
คุณหมายความว่ายังไงอะ
โอ้ไม่ มันเกินยุเธอเกินไป
หนู Ivy จ๊ะป้าจะแวะไปคาเฟ่สักหน่อยหนูอยากมาดื่มโซดาป๊อปหน่อยไหม
ฮะ ไว้ก่อนแล้วกันค่ะ หนูกำลังคุยกับคนนี้อยู่ ฮะ ทำอะไรอยู่ล่ะคะ
ทำงาน
งานแบบไหนเหรอ
งานรถ
ดูแข็งแรงจังเลย ทำดีมาก เฮ้ย ทำไมพวกคุณนิ่งกันจังเลยอะ ไม่มีใครคุยกับหนูเลย อย่าง Mordecai กับแขนเขาก็ด้วย น่าสงสัยจัง
เจ้าหมอนั่นแค่ตกบันได เขาเป็นคนที่ หัวทึ่มนะ
หัวทึบเหรอ
ก็เราบอกเขาไปแล้วว่าห้ามเล่นโรลเลอร์สเก็ตในบ้านนะ
<laughs> เขาเล่นโรลเลอร์สเก็ตเหรอ
เล่นได้ห่วยด้วยล่ะ
คุณเสียตาข้างนั้นไปเพราะสงครามเหรอ
ไม่ใช่เกิดเรื่องขึ้นกับ ที่ตักไอศครีมนะ
ไม่นะ
ดูเหมือนว่ามันจะพังนะ
คุณนี่โกหกไม่เก่งเลย ไม่สุดๆ แต่หนูสอนคุณได้นะ
สอนการตักไอศครีมเหรอ
ไม่ การโกหกต่างหาก แถมคุณเล่นมุกไม่ตลกด้วย อยากฟังมุกตลกไหม มีเด็กคนหนึ่งร้องเรียกแม่ว่า แม่แม่ที่กางเกงผมมีรูอยู่สองรู
ไม่ เธอต้องไปได้แล้ว ที่นี่มันอันตราย
อะไรอันตรายเหรอ
พวกของหนักของแหลมและอุปกรณ์ ไป
ใช่ครับ จะไม่มีใครต้องโดนอะไรจากการซื้อขายครั้งนี้แน่นอน เพราะผมจัดการไปกับพวกที่ไม่มีเส้นสายอะไร
หนุ่มๆจ้า มาตรงนี้สิแสงกำลังดีเลยนะ หนูไอวี่คนเก่งจ้าหนูยืนตรงนี้ไว้นะ วิกเตอร์มานี่สิ
พวกคุณเป็นโจรไม่ก็แก๊งนักเลงสินะ ก็นะ หนูจะไม่ป่าป้องหรอก ถ้าพวกคุณยอมหนูดีๆ
ใครกันแน่ล่ะที่เป็นนักเลงอะทีนี้